ถ้าพูดถึงฟุตบอลโลก สิ่งที่อยู่คู่กับฟุตบอลโลกมาอย่างยาวนาน คงหนีไม่พ้นเพลงประจำการแข่งขันฟุตบอลโลก แน่นอนว่ามีหลาย ๆ เพลงที่มันยังอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคน และมันเป็นเพลงที่ได้ยินเมื่อไหร่ เราก็จะนึกย้อนถึงฟุตบอลโลกในครั้งนั้น ทุกที เดี๋ยววันนี้ G26 จะพาเพื่อน ๆ ไปย้อนอดีตกับเพลงฟุตบอลโลกกันครับ ฟุตบอลโลกในปีนี้จัดการแข่งขันขึ้นที่ประเทศกาตาร์นะครับก็คือ FIFA World Cup กาตาร์2022 ก็คือฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยเป็นที่ถูกพูดถึงกันคือมีดราม่าอะไรกันเยอะแยะมากมายเนี่ย ต้องบอกเลยว่าดราม่าแม้กระทั่งเพลงที่ใช้ในการแข่งขันณบัดนี้เนี่ย หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพลงที่เป็นใช้เป็นเพลงหลักประจำการแข่งขันเนี่ยคือเพลงอะไรชื่อเพลงว่าอะไรนะครับมันไม่เด่นน่ะคือเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยได้โปรโมทหรือเราอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของเพลงมากนัก หรือแม้แต่โปรโมทแล้วได้ยินแต่มันก็ได้ยินผ่านๆอาจจะไม่ติดหู แต่บอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยได้ยินแล้วเนี่ยติดหูเพื่อนๆแน่นอน คือมันจะอยู่ในทุกๆช่วง ของการถ่ายทอดสด ไม่ว่าจะเป็นพักโฆษณาหรือก่อนเข้าการแข่งขันเราจะได้ยินดนตรีได้ยินเมโลดี้ของเพลงนี้อยู่ตลอด ซึ่งเพลงหลักประจำการแข่งขัน FIFA World Cup ครั้งนี้นะครับก็คือเพลง Hey Ya Hey Ya Better Together ของ Trinidad Cardona Davido และ Aisha
You know we're better together.
เพลงนี้บอกเลยว่าได้ยินแล้วเนี่ยต้องมีแบบปรบมือตามอ่ะเพลงนี้แบบสนุกสนาน เพราะต้องบอกเลยว่าฟุตบอลโลกในแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือน festival ขนาดใหญ่ที่คนทั่วโลกเนี่ยมารวมกัน และคนทั่วโลกต่อให้ไม่ได้ไปที่ สถานที่จัดการแข่งขัน ต่อให้ไม่ได้ไปถึงประเทศนั้นน่ะ ก็สามารถชมการถ่ายทอดสดและซึมซับบรรยากาศ การที่จะทำให้บรรยากาศมันสนุกมากขึ้น ก็ต้องเพลงนี่แหละ และเพลงนี้ต้องบอกเลยว่ามันทำให้เราคึกคักได้จริง ๆ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่มีแค่เพลงเฮย่าเฮย่านะครับ มีเพลงของจองกุ๊ก BTS เพลง Dreamer นะ อันนี้พวกเราก็น่าจะเคยได้ยินนะครับ เพลง Dreamer ที่ร้องในพิธีเปิดนะครับ อันนี้ก็คือเพลงประจำปีนี้ครั้งนี้นะครับ ถ้าเผื่อยังไงลองไปหาฟังกันดูได้ เพราะอยู่นะ สนุกอยู่นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาย้อนอดีตกันดีกว่า เราจะไล่ไปยังไงดี ไล่จากอดีตขึ้นมาสู่แบบปีใกล้ๆดีกว่า ย้อนกลับไปปี 1994 ปีนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 94 นะครับ ปีนี้เนี่ยคลาสสิกมาก ถ้าเผื่อใครยังจำกันได้ปี 94 รอบชิงชนะเลิศ โรเบโต บาโจยิงจุดโทษข้ามคาน ซึ่งเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่แฟนบอลอิตาลี แฟนบอลบราซิล หรือแม้แต่แฟนฟุตบอลทั่วโลกก็ยังจดจำภาพนี้ที่แบบพอบาโจยิงข้ามคานปุ๊บยืนเท้าสะเอวแล้วก็ก้มหน้าแบบผิดหวัง ซึ่งบอกเลยว่ามันคือฟุตบอลโลกอะมาว่าเรื่องเพลงอเมริกาบอกเลยว่าดูเดือดดูเดือดยังไง เขาเอาเพลง We Are the Champion ของวง Queen มาประกอบการแข่งขันในครั้งนี้
We are the champions, my friends.
We Are the Champion นี่คือเป็นเพลงที่ใช้ในทุกการแข่งขัน มันแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคี แล้วก็แบบการได้แชมป์เนี่ยมันยิ่งใหญ่ และคือโดยดนตรีเนี่ยมันส่งให้การแข่งขันและ เพลงเนี่ยมันมีคุณค่ามากๆนะครับ อันนี้ก็คือดึงมาใช้เป็นเพลง Official แต่เพลงที่เป็น Official จริงๆนะครับของ World Cup ปี 1994 ก็คือเพลง Glory Land เป็นเพลงประจำแข่งขันที่ร้องในพิธีเปิดด้วย เพลง Glory Land เนี่ยเป็นของ Daryl Hall and Sound of Blackness
In glory land.
อันนี้ก็คือร้องในพิธีเปิดการแข่งขันในฟุตบอลโลกปี 1994 นะครับ เป็นเพลง Official ของ World Cup ในปีนั้น คราวนี้ 94 ไปแล้ว ต่อมาที่ปี 1998 ฟรอง98 เพลงนี้เนี่ยถ้าพูดไปไม่มีใครที่จะไม่รู้จัก เพราะมันทำให้เทศกาลของฟุตบอลโลกเป็น festival ที่มีความสนุกสนาน เพลงนี้จะเป็นเพลงอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก The Cup of Life ของ Ricky Martin เป็นศิลปินจากเปอร์โตริโกนะครับ ก็คือร้องเพลงนี้เนี่ยทำให้ Ricky Martin เนี่ยโด่งดังไปทั่วโลก The Cup of Life นะ ซึ่งถ้าขึ้นมาเนี่ยคือเราต้องฮัมเมโลดี้ตามได้อะเพลงแบบดังมาก แล้วก็ Ricky Martin ใช้ร้องในคอนเสิร์ตด้วย เป็นเพลงที่แบบสนุกมากๆใน FIFA World Cup แล้วต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นหนึ่งเพลงของ FIFA World Cup ที่ดังที่สุด ต่อมาเราข้ามมาถึงปี 2010 แอฟริกาใต้ World Cup ปี 2010 ที่แอฟริกาใต้ ปีนั้นเนี่ยบอกเลยว่าครั้งแรกที่ไปจัดที่ทวีปแอฟริกา แน่นอนว่าทวีปแอฟริกาเนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของดนตรีและเพลงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของทวีปนั้นเลย ไม่ใช่แค่แอฟริกาใต้อย่างเดียว ทั้งทวีป เพลงที่ออกมาบอกเลยว่าสุดๆ นั่นคือเพลง Waka Waka This Time for Africa ของชากิร่า ชากิร่าเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่แล้วดังอยู่แล้ว แล้วมาร้องใน FIFA World Cup ครั้งนี้ส่งผลให้แบบทั้งเพลงทั้ง MV ที่ณปัจจุบันนี้ยังมีคนกดดูคือแบบ MV แบบคนดูเยอะมากทำให้แบบชากิร่าเนี่ยดังเพิ่มขึ้น แล้วก็เพลงเนี่ยชากิร่ายังใช้ในการทัวร์คอนเสิร์ตด้วย Waka Waka This Time for Africa เนี่ยก็คือแบบเพลงเนี่ยติดหูมาก คนแบบร้องตามเต้นตามกันได้แบบทั่วบ้านทั่วเมือง บอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยดังสุดๆทำให้ปีฟุตบอลโลกปี 2010 เนี่ยมีสีสันเพิ่มมากขึ้น นอกเหนือจากนั้น หลังจากนั้นก็ชาคิร่าก็แต่งงานกับเคราปิเก้นะครับก็คือกองหลังของทีมชาติสเปนนะที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกในปีนั้นแหละนะครับก็ร้องเพลงยังไงได้แฟนด้วยนี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ถึงแม้สุดท้ายว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ตามนะครับแต่เพลงนี้ยังไงก็คือมันทำให้ฟุตบอลโลกเนี่ยสนุกมากขึ้น นอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีเพลงที่มันดังแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะเอามาใช้ในการแข่งขัน ไม่ใช่เป็น Official ของ FIFA World Cup แต่เป็นเพลงที่ใช้ของเหมือนกับว่าสปอนเซอร์ดึงเอามาใช้ก็คือ Coca-Cola นะครับก็คือเพลง Waving Flag ของ K'naan เพลงนี้เนี่ยเป็นทำนองโดยเนื้อหาและทำนองเมโลดี้เนี่ยเป็นเพลงที่แบบทำนองมันติดหู ซึ่งใครได้ยินก็น่าจะจำได้ Waving Flag และนอกเหนือจากนั้นนะครับ Waving Flag เนี่ยยังมีเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วย เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยก็คือทำโดยวง Tattoo Color เป็นเพลงเวอร์ชันภาษาไทยก็ไปหาฟังกันดูได้นะครับ มีทั้งเป็นเวอร์ชัน Tattoo Color ที่ featuring กับ K'naan นะครับ ก็คือเขาเอามา mix กันนั่นเองนะทำแล้วก็มีถ่าย MV ที่กรุงเทพด้วย เป็นการปลุกกระแสฟุตบอลโลกในปี 2010 เนี่ย บอกเลยว่าเป็นฟุตบอลโลกที่สนุกมาก ๆ จริง ๆอ่ะสีสันมันจะมีเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องเป่าของแอฟริกาใต้อ่ะที่เป็นวูวูเซล่าที่มันจะพอได้เปิดสนามมาปุ๊บจะปูดทั้งวันทั้งแมตช์ตอนนั้นน่ะได้ยินตอนปีนั้นน่ะก็รู้สึกแบบโหน่ารำคาญจังเลยเป่าอะไรเป่าอยู่ได้ แต่พอเรามาอยู่ตรงเนี้ยผ่านมาแล้วอ่ะกลายเป็นว่าคลาสสิกสุดๆมากครับ ฟุตบอลโลกปี 2010 นะครับ ต่อมา ปี 2014 บราซิลเป็นเจ้าภาพนะครับ บราซิลแน่นอนว่าแซมบ้าบราซิลมันเป็นประเทศที่มีความสนุกสนานอยู่แล้ว และแนวเพลงเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นเพลงสนุกสนาน มาด้วยเพลง We Are One ได้พิทบลูและเจนนิเฟอร์โลเปสนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเจนนิเฟอร์โลเปสเนี่ยเป็นศิลปินที่ดังมากทำให้เพลงนี้เนี่ยมียอดผู้เข้าดูใน YouTube และเพลงถูกเปิดและคนจำได้เนี่ยเยอะมากๆทำให้เป็นเพลงสนุกมากเลยนะครับโอเลโอล่าเนี่ยไปฟังดู We Are One นะครับเพลงนี้เนี่ยคือมันบ่งบอกถึงความเป็นบราซิลอ่ะคือต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ย World Cup เนี่ยเป็นการที่แบบเพลงที่มันสะท้อนถึงวัฒนธรรมของคนในชาติ หรือแม้แต่เพลงแนวเพลงหรือดนตรีอะไรพวกนี้เป็นของคนในชาตินั้น แต่พอฟุตบอลโลกมันเหมือนกับว่าเป็นของคนทุกคนบนโลกใบนี้ ดังนั้นเพลงมันเลยมีความ worldwide เพิ่มมากขึ้น เพลงมีความ worldwide เพิ่มมากขึ้น แล้วมันจะเป็นยังไง มันเลยทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงและสามารถเข้าใจในสิ่งที่นักแต่งเพลงที่ทำออกมาแล้วเนี่ย คือเราสามารถเข้าใจเขาได้มากขึ้น และสนุกกับเพลงมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ We Are One นะ ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยชอบมากๆ และคราวนี้เนี่ยที่ผมเลือกเพลงนี้ไว้เพลงสุดท้าย ขอย้อนเวลากลับไปปี 1990 เพลงนี้เนี่ยผมได้ยินหลายๆคนพูดหลายๆคนแบบไม่ว่าจะพูดถึงเพลงหรือพูดอะไรเนี่ยเพลงที่ดีที่สุดในฟุตบอลโลกตั้งแต่มีฟุตบอลโลกมาบนโลกใบนี้เพลงนี้ถูกยกให้เป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลและไม่มีใครที่จะสามารถมาล้มความเป็นอันดับหนึ่งของเพลงนี้ได้นั่นคือฟุตบอลโลกปี 1990 จัดขึ้นที่ประเทศอิตาลีคือเพลง To Be Number One เพลง To Be Number One เนี่ยคนแต่งคือจอร์โจ โมเรเดและทอมวิลล็อกนะครับทอมวิลล็อกนี่ก็คือเป็นนักแต่งเพลงจากอเมริกานะครับส่วนจอร์โจ โมเรเดเนี่ยก็คือเป็นศิลปินนักแต่งเพลงจากอิตาลีซึ่งเพลงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามี2เวอร์ชันทั้งเวอร์ชันภาษาอิตาลีแล้วก็เป็นเวอร์ชันเป็นภาษาอังกฤษซึ่งภาษาอิตาลีเนี่ยก็คือได้เอโดนาโด เบนาโตและก็โจนา นานินีนะครับเป็นผู้ขับร้องในเวอร์ชันภาษาอิตาลีส่วนเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะเป็น Giorgio Moroder Project ก็จะเป็นคนขับร้องเวอร์ชันภาษาอังกฤษบอกเลยว่าแค่ได้ยิน intro เพลงนี้ตืดดูเนี่ยคือแบบ ฟังแล้วแบบขนลุกคือเอาจริงๆเพลงนี้เนี่ยผมเนี่ยเกิดแล้วแหละแต่ยังไม่โตพอที่จะรับรู้ความคลาสสิกของเพลงนี้ได้คือเราเกิดเราก็ยังอยู่ในช่วงเด็กเนาะฟุตบอลโลกมันก็อาจจะยังไม่เข้าถึงคนไทยมากนะเพราะการถ่ายทอดสดหรืออะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้ณตอนนั้นไม่ได้ดูแต่ เมื่อเราติดตามฟังเพลงฟังอะไรพวกนี้มากขึ้นน่ะเราจะรู้ได้เลยว่าเพลงนี้เนี่ยคลาสสิกมากๆมันเพลงที่แบบฟังและแบบฮึกเหิมอ่ะด้วยดนตรีด้วยเสียงกีตาร์โซโล่ด้วยทำนองด้วยเมโลดี้ทุกอย่างมันคือลงตัวสุดๆสำหรับเพลงนี้นะครับบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงอมตะตลอดกาลของ FIFA World Cup อันดับหนึ่งเลยก็ประมาณนี้เพลงฮิตๆคิดเห็นยังไงหรือชอบเพลงไหนยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวเราจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลโลกหรือเรื่องอื่นๆมาบอกเพื่อนๆอีกยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรา G26 Workout Delivery ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ เฮ้